ดาวดำกับจอมมารน้อย ตัดไฟสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยกเครดิตให้แม้วเต็มๆ ในที่สุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหยุดจ่ายไฟให้บริษัทในเมียนมาตามแนวชายแดนไทยแม่สาย แม่สอด และสังขละบุรี ตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์ เพื่อตัดขาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยมานานหลายปี ก่อนหน้านี้นายรังสิมันต์ โรม สส.พรรคประชาชน เสนอในสภาตั้งแต่ 4 เมษายน 2567 และนายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายก มีคำสั่งให้ตัดไฟและสื่อสารข้ามแดนตั้งแต่ 14 พฤษภาคม 2567 แต่คำสั่งไร้ผล กระทรวงมหาดไทยภายใต้การดูแลของนายอนุทินเงียบสนิท จนกระทั่งนายทักษิณชินวัตรประกาศหลายเวทีว่าต้องตัดน้ำตัดไฟที่มุ่งหน้าไปสนับสนุนฝั่งเมียนมา ผู้สื่อข่าวถามนายอนุทินว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่ คำตอบคือรอคำสั่งนายก ทั้งที่มีอำนาจเต็มมือ สุดท้ายเมื่อนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันแถลงอย่างมั่นใจว่าต้องตัดไฟ รวมถึงงดขายน้ำมันที่ใช้กับเครื่องปั่นไฟ นายภูมิธรรมก็เร่งประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ มีนายอนุทินร่วมด้วย หลังการประชุมนายอนุทินทำมือเป็นสัญลักษณ์กรรไกร ก่อนที่นายภูมิธรรมจะแถลงผลการตัดไฟอย่างเป็นทางการ แม้นักวิจารณ์จะมองว่าการตัดไฟเกิดจากแรงกดดันจากจีน แต่ถ้าตามไทม์ไลน์ทักษิณจุดประเด็นนี้มาก่อนหลายรอบแล้ว เพียงแต่รัฐมนตรีขุนพลอยพยัคฆ์ไม่กล้าดำเนินการ ดังนั้นการตัดไฟครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้ทักษิณเต็มๆ เพราะสุดท้ายคำสั่งมาจากพ่อซึ่งเป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดนายก ไม่ใช่รัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มในมือ แต่ต้องรอคำสั่งเหมือนข้าราชการประจำ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาสุดเข้มข้นกับคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อย ได้ที่ ThaiTabloid.com ค่ะ